สวัสดีค่ะ ดิฉันวุฒยาหนุนภักดีนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทแกท อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะ เราเป็นผู้จัดงาน SETA 2022 หรืองาน Sustainable Energy Technology Asia นะคะ แล้วก็งาน Solar Storage Asia 2022 นะคะสำหรับการจัดงานในปีนี้นะคะ เรามีพันธมิตรนะคะ เป็นการจัดงานระดับโลก คืองาน Enlit Asia 2022 ซึ่งโดยปกติเนี่ยงาน Enlit Asia เนี่ยจะเป็นงานผู้ผลิตกระแสไฟฟ้าในระดับโลกนะคะ เป็นงานขนาดใหญ่ ในปีนี้เราได้มีโอกาสที่จะเชิญเขาเนี่ยมาเป็นผู้จัดงานร่วมกับเราทำให้เกิดการจัดงานร่วมกันเนี่ย3งานใหญ่ ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของการจัดงานพลังงานของโลกนะคะ ที่จะมาเกิดขึ้นในประเทศไทยในปีนี้นะคะ โดยเรา concern ในเรื่องของภาพของการสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหา โดยเฉพาะวิกฤตพลังงาน แล้วก็วิกฤตสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นการเกิดขึ้นของงาน SETA คือการเกิดขึ้นของทุกภาคส่วนนะคะ ตั้งแต่ภาครัฐ ภาคการศึกษา แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยที่มาร่วมกันในการจัดงาน SETA เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2015 นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับประเทศไทยสำหรับงาน SETA เองเนี่ยเราจะพูดครบทุกมิติของทางด้านพลังงานนะคะ โดยมี 4 pillar หลักๆอะค่ะตั้งแต่เรื่องของการกำหนดนโยบาย เรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้า รวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาและการมุ่งหาพลังงานทางเลือกอื่นๆ ที่เป็นพลังงานสะอาด เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีตัวเลือกในการใช้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มุ่งสู่ไปในเรื่องของพลังงานในอนาคต ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ transportation พอจะทราบไหมคะว่าในเรื่องของการใช้พลังงานเพื่อ transportation และยานพาหนะเนี่ยมีสัดส่วนสูงพอๆกับการใช้งานในแง่ของภาคการผลิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของศูนย์เปล่านะคะ เราก็เลยพยายามที่จะหา solution หรือทางเลือกใหม่ๆ ในเรื่องของพลังงานทางด้านยานยนต์ นั่นก็คือยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเราพูดกันมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว จนวันนี้เราได้เห็นจริงๆว่าได้เกิดขึ้นจริงแล้วก็คือรถ EV ที่ออกมาหลายๆแบรนด์ในตลาดณตอนนี้นะคะ เราได้ ใช้โอกาสอันนึงสำหรับการเห็นการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีนะคะของ Energy Storage ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยความต้องการของ Energy Storage น่ะในโลกนี้ค่ะสูงขึ้นไป 40 เท่าใน 5 ปีนะคะเราถึงใช้โอกาสนี้ในการที่จะมาสร้างแพลตฟอร์มหรือเวทีเนี่ยให้คนไทยได้รู้จักกับพลังงานในเรื่องของการกักเก็บพลังงานในตัวนี้ให้มากขึ้นนะคะภายในงานนะคะเราได้เชิญเทสลาเนี่ยได้นำสินค้าตัวหนึ่งคือ Powerwall เนี่ยมาแสดงให้เราได้เห็นกันว่าระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยสามารถทำงานได้ดีอย่างไรนะคะซึ่งเป็นสินค้าที่ทาง Solar D เนี่ยได้นำมาแสดงซึ่งเป็นไฮไลท์ของเรานะคะทำให้เราเห็นว่าระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยสามารถจะมาตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการของการใช้ EV เนี่ยในแต่ละบ้านหรือในแง่ของภาคครัวเรือนเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะความหมายก็คือณปัจจุบันคำถามที่เกิดขึ้นก็คือคนที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าณตอนนี้คำถามว่าเอาไฟมาจากไหน ระบบกักเก็บพลังงานหรือลักษณะของ Energy Storage สามารถจะทำให้เราเห็นได้ว่าภาพของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยเป็นไปได้จริงสำหรับ Enlit Asia เนี่ยคะถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ของการจัดงานนะคะแต่จริงๆแล้วพื้นฐานคือเขาก็คือ Power Gen Asia ซึ่งจัดมาแล้วเนี่ย30 ปีร่วมกับงาน Asian Utility Week ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับระบบจัดจำหน่ายไฟฟ้าเมื่อ2งานเนี่ยเขามารวมกันตั้งชื่อแบรนด์ใหม่ว่า Enlit Asia โดย Enlit Asia เนี่ยก็มีตั้งแต่ Enlit ยุโรป Enlit อเมริกา Enlit แอฟริกาโดย Enlit Asia เนี่ยก็จะมาจัดงานร่วมกับเราทำให้การจัดงานในครั้งนี้3งานเนี่ยเป็นงานที่ครบเครื่องในเรื่องของพลังงานนะคะตั้งแต่เรื่องของคอนเทนต์รวมไปถึงเรื่องเทคโนโลยีถ้าถามว่า3งานนี้เนี่ยจุดเด่นคืออะไรก็คือความล้ำหน้าค่ะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เรานำมาอยู่รวมกันในงานเดียวสำหรับเวทีของ Solar Storage Asia เนี่ยนะคะเราจัดขึ้นเป็นปีแรกก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากที่จะให้ผู้ผลิตผู้ใช้แล้วก็โดยเฉพาะผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่เนี่ยมาพบปะเจรจาแล้วก็หาทางออกร่วมกันโดยเฉพาะเรากำลังประสบกับปัญหาค่าไฟแพงมากนะคะแล้วก็วิกฤตราคาพลังงานระบบกักเก็บพลังงานจะถือเป็น solution หนึ่งที่ไปลดในเรื่องข้อจำกัดของพลังงานโซล่าและก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีทางออกแล้วก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะคะโดยเราได้นำแบรนด์สำคัญสำคัญอาทิเช่น SCG Roof Huawei แล้วก็ Solar Edge Solar D เนี่ยตบเท้ากันเข้ามาเพื่อที่จะแสดงในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ให้ความรู้ในการเลือกการใช้พลังงานโซล่าให้กับทุกท่านถ้าพูดถึงแบรนด์นะคะที่ในระดับโลกที่เข้ามาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะคะมีทุกค่ายค่ะตั้งแต่ญี่ปุ่นอเมริกายุโรปนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องรู้จักอาทิเช่น Siemens GE ABB นะคะ Mitsubishi Hitachi นะคะ IHI Jera Toyota มากันครบค่ะทุกแบรนด์ โดยเราไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วเครื่องบินหรือเดินทางไกลๆไปยุโรปหรือไปทางฝั่งตะวันตกนะคะ วันนี้มาแล้วที่เมืองไทย แค่เดินทางไปยังไบเทคบางนาเนี่ยเราก็สามารถจะได้สัมผัสเทคโนโลยีในระดับโลกแล้วก็ได้ความรู้มากมายนะคะ ภายในงานเนี่ยเรายังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ของประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนนะคะ ที่จะมาจัดเวทีสัมมนาให้ความรู้เนี่ยค่ะมากกว่า 10 เวทีนะคะอาทิเช่นสวทชนะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมนิวเคลียร์มาร่วมกันที่จะให้ความรู้ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดอาทิเช่นหัวเว่ยเวทีการสัมมนาที่จัดโดยหัวเว่ยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบอินเวอร์เตอร์คือระบบไฟฟ้าในการเลือกใช้ระบบไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือระบบการผลิตพลังงานต่างๆเนี่ยได้อย่างถูกต้องและก็มีมาตรฐานนะคะแล้วปลอดภัยสำหรับไฮไลท์ของงานนะคะที่ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดก็คืองาน CEO Energy Forum นะคะเราพากูรูพลังงานระดับโลกเนี่ยมารวมตัวกันที่กรุงเทพเนี่ยมากกว่า 250 คนนะคะซึ่งทุกคนล้วนเป็น specialist ในเรื่องของพลังงานในด้านต่างๆนะคะที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนให้ความรู้แล้วก็วิสัยทัศน์ในระดับของโลกนะคะแล้วก็ทำให้เราทราบว่าเทรนด์หรือความล้ำหน้าของพลังงานเนี่ยไปทางไหนกันแล้วบ้างสำหรับอีกไฮไลท์หนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คืองานผ่าแผนพลังงานหรือ PDP ของไทยนะคะจัดโดยกระทรวงพลังงานร่วมกับภาคเอกชนก็คือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยเราจะมีผู้บริหารจากกระทรวงแล้วก็ภาคประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยตอบข้อซักถามเกี่ยวกับแผนใหม่นี้ร่วมกันสำหรับผู้ที่สนใจหรือผู้ลงทุนไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ session นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันกับแผนพลังงานแห่งชาติฉบับใหม่ของไทยด้วยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางอาเซียนนะคะแล้วก็เป็นประเทศหนึ่งที่เรียกว่ามีการใช้พลังงานเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนแล้วก็ของเอเชียเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยการจัดงานร่วมกันในประเทศไทยในครั้งนี้เราต้องการผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยได้พูดถึงแล้วก็เป็นผู้นำในอาเซียนในการที่จะเข้ามาบุกเบิกแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการก้าวผ่านไปสู่สังคมที่เรียกว่าใช้พลังงานจากเทคโนโลยีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็ใช้พลังงานจากพลังงานสะอาดนะคะดังนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ประเทศไทยจำเป็นต้องเป็นผู้นำในการที่จะพูดในเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยสะอาดในฐานะผู้นำอาเซียนนะคะวันนี้ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้
สร้างเวทีให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านพลังงานเนี่ยได้อย่างแท้จริง
วันนี้พลังงานไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้มาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็หาคำตอบร่วมกัน และไม่อยากให้พลาดที่จะมาเจอกันภายในงานนี้ โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ SETA และ Facebook ของ SETA 2022 วันที่ 20-22 กันยายนนี้ แล้วพบกันนะคะที่งาน SETA 2022 Solar Storage Asia 2022 และงาน Enlit Asia 2022 ที่ไบเทคบางนา ขอบคุณค่ะ